ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุง
บริษัทคนธนบุรีภูมิใจเสนอ
นับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน พบกับสุดยอดความอลังการของวงการลูกทุ่งไทย และลีลาของหางเครื่องที่ชวนกันมาโยกย้าย หากทุกท่านพร้อมแล้ว เราจะไปพร้อมกันณบัดนี้
โอ้โห
ต้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
สุดยอดไหมล่ะ
โอ้โห
อ่า
มาทีมไหนเนี่ยเราวันนี้
สาวลูกทุ่งค่ะ
สาวลูกทุ่งค่ะสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า
คนหรือเปล่า
คนหรือเปล่ามีคำถามด้วยนะคะทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่านะสวัสดีค่ะ
ใช่ อ่ะสวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ
ธนบุรีวาไรตี้
แอมแอมไม่ได้เจอกันนานนะคะ
ใช่แล้ว
ไหนโชว์สเต็ปตอนที่ออมแอมเป็นหางเครื่องให้ดูหน่อยสิคะ
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
เอาแบบนั้นเลยอ่ะเอาแบบว่ามันมันนะออมแอม
โอ้โห ต้องงี้ค่ะ
ยังไงคะ
ตอนนี้กำลังเทรน อืมโอ้โห ต้องงี้ค่ะ
ยังไงคะ
ตอนนี้กำลังเทรน
จึงจึงจึง
และมีสเต็ปนี้ค่ะ
สเต็ปไงฮะ
ช่วงเดือนเนี่ยสอนแดนซ์นะฮะ
อืม จ้ะ
แล้วก็ ฮะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยบริษัทคนธนบุรีจำกัดนั่นเองนะคะและ
อ่า เรามีบริษัททัวร์
ใจแล้วพาไปเที่ยวไหนบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ไหว้พระเก้าวัดนี่ในฝั่งธนนะครับแล้วก็รวมไปถึงไหว้พระพิฆเนศใหญ่ที่สุดด้วย
จ้ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็จะมีการไปไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องห้าจังหวัดนั่นเองนะคะซึ่งเราไปในหนึ่งวันนะพี่โก้
มันขนาดนั้นเลยเหรอคะน้องขา
จริงค่ะอ๋อมแอม
สุดยอดมาก
อ๋อมแอมสงบสติอารมณ์แป๊บนึงให้ให้พี่ทำงานก่อนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีทัวร์ไปไหว้มังกรสามส่วนสามจังหวัดภายในหนึ่งวันด้วยนะคะ
ครับผม
ที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะ ติดต่อเข้ามานะคะเพราะว่าเราไม่ได้
ครับผม
fix แค่ว่าการไปไหว้พระเท่านั้นนะคะ
อ่า
มีทัวร์ไปทะเลไปน้ำตกภูเขาเรามีหมดเลยนะคะแค่สนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ครับผม อืม
ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง สาม นะคะ
อ่า
สองเบอร์นี้นั่นเองนะคะ
ครับผม ครับ
อ่าวันนี้ในส่วนของเรื่องราวดีๆที่เราจะไปคุยกับศิลปิน
ครับ
ยังคงมีอยู่เช่นเดิม
วันนี้ใครจะเป็นพิธีกรรมให้คะ
พิธีกร
อ๋อเหรอ
พิธีกรในการสัมภาษณ์นี่รู้สึกว่าจะเป็นอ้อนเราไปคุยกับใครนะ
อ๋อนี่เลยสาวสุชาดา
โอ้โหสุชาดามามาเขามา
อ่า วัย อะไรนะวัยวัยยาวัยวัยวัยควิก
ไวยาวัจกร
อ่าไม่ใช่วัยวัยควิกเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยไวยาวัจกรนั่นเองนะคะสาวคนนี้เนี่ยเข้ามาในลุคใหม่เปลี่ยนลุคใหม่แล้วเซ็กซี่
เหรอ ลุกลุกไหนคะ
แต่ขอบอกว่า
ลุกแบบเดียนมา
ไม่ไม่ไม่ขอบอกว่าเซ็กซี่น้อยกว่าเราพอท่าพอท่า พอแล้วดีกว่า
เดินมากค่ะ
คือคือคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าไปสักทีเหอะ อยากดูสุชาดาแล้วนะ
<laughs> ครับผม
อ่ะช่วงนี้พักกันสั้นๆสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวให้อ้อนพาไปคุยกับสุชาดาไวยาวัจกรค่ะ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมบอกเอาไว้นะคะว่าวันนี้เรามีศิลปินนะคะ สาวสวยดีกรีนี่ความเซ็กซี่ร้อนแรงไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ วันนี้เราต้องแบบว่าดู drop ไปทันทีเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นวันนี้นะคะเอ่อธนบุรีวาไรตี้นะคะ ขอต้อนรับคุณสุชาดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่หลาย ๆ คนถ้าเอ่อพูดถึงเพลงอกหักเรื่องขำๆนะคะเมื่อ ห้า ปีก่อนนะคะคงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีด้วยนะคะ วันนี้กลับมาแล้วพร้อมกับเพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตถามก่อนเลยนะคะ ว่าหายไปไหนมาถึงแบบยาวนานขนาดนี้ ห้า ปีเต็ม ๆ เลยใช่ไหมคะ
ห้า ปีนะคะ ก็ที่หายไปก็ไม่ได้ เอ่อ อยู่เฉยๆนะคะ ก็มีผลงาน
ค่ะ
อ่า อาจจะเป็นละครนะคะ อ่า ถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ ก็ยังอยู่ในวนเวียนอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ค่ะ
นะคะ อืมแต่ว่าหมายถึงว่าห่างจากวงการเพลงไปนะคะแต่ก็ยังมีงานอื่นๆเข้ามาตลอดเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะอ่ะวันนี้นะคะมีเอ่อซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากกันด้วยนะคะนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ดอกหญ้านะคะ เป็นซิงเป็น
ดอกหญ้า
new single ใหม่ของสุชาดา ปล่อยเป็นเพลงแรกนะคะ
เพลงแรกเลยนะคะปล่อยมานานหรือยังคะ
ก็ตอนนี้ก็ลง YouTube ด้วยอะไรด้วยนะ หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ส่งตามคลื่นสื่อวิทยุต่างๆนะคะ
อืมก็คือถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเดินโปรโมทเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องแบบว่าออกเดินทางไปหลายๆที่ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนที่ธนบุรีวาไรตี้ของเรานะคะพูดถึงเพลงดีกว่าดอกหญ้านะคะเนื้อหาของเพลงนิดนึงเป็นยังไงคะ
ค่ะ เอ่อเนื้อหาของเพลงดอกหญ้านะคะก็เป็นอ่าแนวเพลงแนวเพลงพ็อปเพื่อชีวิตนะคะ
เป็นป๊อปเพื่อชีวิต
อาจจะคล้ายๆอ่ากับเพลงเก่าของสุนะคะอกหักเรื่องขำๆจะคล้ายๆกันแต่ว่าอกหักเรื่องขำๆเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าแรงค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะแบบว่าผู้ชายอย่าไปแคร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงดอกหญ้าของสุจะเป็นอ่า
ค่ะ อืม เออ
น่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบเป็นผู้หญิงที่อ่าความรักความรักที่ไม่สมหวังเพราะว่าความรักส่วนใหญ่มันจะมีแบบว่าแยกแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าคู่ควรกับไม่คู่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพลงนี้ก็มันจะออกออกคล้ายๆกับเพลงของยกยกตัวอย่างนะคะอย่างเพลงอ่ายอมจำนนฟ้าดินอ่าจะคล้ายๆประมาณนั้นเพราะว่าคนแต่งเป็นคนเดียวกันก็คือพี่ต้าสราวุธนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อืม นะคะ คนแต่ง
อ่า
เอ่อ คนแต่งคือพี่ต้านะคะ แล้วก็โปรดิวเซอร์ล่ะคะ
เอ่อโปรดิวเซอร์นะคะก็เป็นพี่ต้าสราวุธแล้วก็พี่ป๋อมยศพัฒน์นะคะสองคนนี้ไปช่วยกันทำเพลงให้สุอะค่ะ
อืม นะคะ เคยร่วมงานกันมาก่อนกับพี่เขาไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะแต่ว่ารู้จักกันเป็นงานส่วนตัวแล้วก็พี่ชอบผลงานของพี่เขาอะค่ะเอ่อเวลาพี่เขาเขียนเพลงหรือว่าทำเพลงอะไรสุก็จะติดตามว่าอ่าอยากให้พี่เขามาเขียนเพลงให้สุนะเพราะว่าพี่เขาเขียนเพลงดีแล้วว่าสุชอบอยากร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยชวนมาเพราะว่าผลงานเพลงดอกหญ้าเนี้ยสุทำเองนะคะ
อืม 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 อ๋อทำเองลุ ทุก ทุกอย่างทุกกระบวนการเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะทำเองก็มีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคอนเซปต์เพลงเอาอยากให้มันออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอกหักเรื่องขำตอนนั้นก็มันแรงแล้วใช่ไหมอกหักคือเรื่องขำๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นแบบว่าห้าวๆหรือว่าแบบแฟนๆน้องๆบางคนคิดว่าสุเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่านี่ก็เลยเราเปลี่ยนมาเป็นตัวเองเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วหนูโตขึ้นด้วยตอนนั้นก็ผ่านมาห้าปีตอนนั้นอายุสิบแปดนะหนูอายุยี่สิบสี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากการลุกอะไรเงี้ยคอนเซปต์เพลงก็จะเปลี่ยนดูโตขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักอืม
อ๋อ ค่ะ อืม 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 ตอนนั้นคือแบบ เซอร์เซอร์เป็นสาวเซอร์เลยนะคะ ซ้อนท้ายหัวใจอะไรอย่างงี้แบบว่าเซอร์เซอร์
ใช่ค่ะ เซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเลย
แต่มามาในวันนี้เนี่ยโอ้โหลุคนี่เปลี่ยนไปเลย
เป็นเลยใช่ไหม
เป็นแบบว่าเซ็กซี่มากๆนะคะ ถามก่อนนะว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาแบบว่ามาใช้ลุคเซ็กซี่ในการเอ่อร้องเพลง
เอ่อเซ็กซี่เหรอคะพี่ออน
มากสวยสวยขึ้นมาก อันนี้จากใจเลยนะ <chuckles>
ขอบคุณค่ะก็หนูไม่ได้ว่าเจาะจงว่าเออต้องเซ็กซี่ต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่คือสุทำด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวของสุเอง
อืม
อือฮึคือตัวเองเป็นแบบนี้เราชอบแบบนี้อยากให้คนอื่นเห็นเราในลุคแบบนี้นะเพราะว่าตัวหนูเป็นแบบนั้นเพราะว่าอย่างตอนอกหักเรื่องขำเนี่ยมันหนูยังเด็ก
ค่ะ
คือเราก็แบบเป็นเด็กอะค่ะก็กระโดกกระเดกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำออกมามันเป็นแบบว่าอาจจะคล้ายทอมอะไรเงี้ยอันนี้หนูโตแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แต่งตัวค่อนข้างอาจจะเป็นตัวเองอะค่ะคอนเซ็ปต์จะเป็นตัวเอง
อืม ค่ะ อืมก็คือโตขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะนะคะนะคะมาพูดถึงความยากง่ายดีกว่าของเพลงที่ทำอยู่ล่าสุดดอกหญ้ามีความยากง่ายยังไงบ้างอะคะ
โตขึ้นค่ะ ดอกหญ้าก็ คิดคอนเซปต์เพลงก็นานนานอยู่พอสมควรนะคะ
ก็คือเราคิดคนเดียวของเราเลยใช่ไหมคะ
ก็คิดกับพี่ๆอะค่ะพี่ต้าอย่างเงี้ยค่ะเพราะพี่ต้าเป็นคนเขียนเนื้อร้องนะคะคำร้องทำนองเป็นพี่ต้าแต่งก็เขาอยากให้เออก็มีการปรึกษากันคุยกันว่าอยากให้เพลงของสุมันน่าจะเป็นอย่างนี้เพลงอย่างนี้อยากให้มันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบคล้ายๆยอมจำนนฟ้าดินนะคะเอ่อเพลงดอกหญ้าจะเป็นความรักที่ไม่เอ่อไม่คู่ควรกันเอ่อเธอดีเกินไปฉันดีไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อจะเป็นเป็นเป็นประมาณนี้อะค่ะ
อืม อืม อืมแล้วขอถามนิดนึงนะคะว่าตื่นเต้นหรือเปล่าหลังจากที่เราหลังจากที่เราห่างหายจากเรื่องของการร้องเพลงไปถึงห้าปีเต็มๆแล้วเราก็กลับมาอยู่ในวงการเพลงนี้อีกนะมาเป็นแบบว่าร้องของเราละเพลงของเราละนะคะอีกครั้งหนึ่งถือถือได้ว่าเป็นอัลบั้มที่สองได้ไหมถ้าเรียกเป็นอัลบั้ม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็ต่อได้ต่อได้แต่ค่ะแต่ว่ามันตนานเหลือเกินกว่า
ต่อได้ ภาคต่อภาคต่อ
กว่าภาคต่อจะมานี่นานคนอาจจะลืมเลือนสุไปบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเอ่อรื้อฟื้นกันกันใหม่ได้
อืม คือตื่นเต้นไหมคะมาอีกรอบหนึ่งกับวงการเพลง
อ่า ก็ อ๋อตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นนะคะก็ยังไม่ไม่ทราบว่า feedback จากแฟนๆและจากพี่ๆดีเจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะว่ายังไงว่าถ้าเกิดว่าสุทำเพลงเองนะคะจะดีพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องอยากให้ติดตามอะค่ะ
อืม อืม นะคะเพราะว่า feedback จากเอ่อห้าปีที่ผ่านมาที่ทำอกหักด้วยขำๆนี่คือแบบว่าโอเคเลยนะ feedback ตอบกลับมา
โอเคเลย
โอเคเลยนะคะพอมาถึงชุดนี้นี่เอ่อรู้สึกหวั่นๆไหมคะว่ามันจะเท่ากับชุดที่แล้วหรือเปล่า
หวั่นค่ะ
หวั่นเหมือนกันใช่ไหม
ก็ก็หวั่นค่ะเพราะว่าเราทำเองอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่าเอ่อมันจะทำเอ่อได้ได้ดีมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงคนฟังในหมู่มากมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวั่นค่ะแต่ก็ทำให้ดีที่สุดก็ลองลองดูนะคะ
ค่ะ เยี่ยมมากนะคะ
ค่ะ
เอ่อเห็นบอกว่าหายไปก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนเดิม
ก็อยู่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือวนเวียนอยู่นะคะ
ใช่
เราไปลองทำอย่างอื่นนอกจากการร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าชอบไหมแล้วยากง่ายกับกว่าการร้องเพลงยังไงบ้างคะ
อ่าอย่างเช่นอ่าที่สุได้ผ่านผลงานนะก็มีถ่ายแบบนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างๆเนี่ยค่ะถ่ายเซ็กซี่มันก็คนละอารมณ์หนึ่งศิลปินการเป็นศิลปินนักร้องก็อีกอารมณ์หนึ่งหรือว่าจะเป็นการเล่นละครเล่นภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งเลยคือมันคือมันจะไม่ไม่คล้ายกันเลยไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ อื ม อืม อืม
ร้องเพลงก็จะเป็นศิลปินออกแนวอ่าเป็นตัวเองใช้เสียงร้องออกมาแต่ว่าการการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็น acting มากกว่าใช้ acting ใช้สมาธิแล้วแต่ความคิดของของใครบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าตรงนี้ยากกว่าหรือตรงนี้ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับตัวสุสุว่าการแสดงยากยากกว่า
อืม ยากกว่าใช่ไหม
เพราะว่าการร้องเพลงมันคือตัวสุไงคะ
อืม
มันใช่ที่สุดแล้ว
ก็คือประมาณว่าทำอะไรที่เราชอบแล้วมันจะทำได้ดีแล้วก็จะเขาเรียกว่าจะเร็ว
<laughs> ใช่ ใช่ แต่ถามว่าสุชอบวงการบันเทิงสุชอบทุกอย่างเลยนะ
ชอบทุกอย่าง
ที่สุทำเพราะว่าสุรักวงการบันเทิง
อื
สุถึงได้ได้ยอมทำทำมานานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม นะ นะคะ
สุชอบ
และนี่คือเรื่องราวแค่เบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเบรกหน้าเรายังคงอยู่กับสุชาดาเหมือนเดิมค่ะนะคะกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเธอนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องราวของเพลงล่าสุดของเธอนะคะบอกไปแค่เกริ่นๆน้ำจิ้มเท่านั้นเองดอกหญ้านะคะเดี๋ยวจะมีในเรื่องราวของการร้องให้ฟังกันด้วยนะคะติดตามชมนะคะตลอดทั้งชั่วโมงของเราละกันค่ะวันนี้อ่าช่วงนี้ไปเบรกกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีสักครู่ค่ะ
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ ไป
กินเจเพียงหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดอยู่ไม่สูญสิ้น สิบสี่ ตุลาคม สมาทานศีลไหว้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมสามปาง ร่วมพิธีกรรมณมูลนิธิอุบลรังสีจุฬามณี สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางทิเบตปราบมารให้ลาภ ชมความงดงามวัดหนองหอยราชบุรี เจ้าแม่กวนอิมปางนั่งสมาธิองค์ใหญ่ที่สุดความศักดิ์สิทธิ์แห่งศรัทธา วัดศรีมหาโพธิ์ เจ้าแม่กวนอิมปางประธาน บันดาลความสำเร็จนำมาสู่ตัวเองและครอบครัว สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ สมาชิก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บุคคลทั่วไป หนึ่งพันสองร้อย บาท โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ อิ่มบุญอิ่มตาสำราญใจภายในวันเดียว เที่ยวไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไกด์วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่น ชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์ม ชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อคลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมัน บัตรราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ สายด่วนโทร ศูนย์แปดหก เจ็ดแปดแปด ห้าเจ็ดศูนย์ห้า อาทิตย์ที่สองธันวาคมแล้วจะรออะไรล่ะครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงนี้นะคะธนบุรีวาไรตี้ออนทีวียังคงอยู่กับสุชาดานะคะ เหมือนเดิมค่ะ เจ้าของผลงานเพลงดอกหญ้าวันนี้เนี่ยนำเพลงมาฝากเราด้วยนะคะ เมื่อเอ่อเบรกที่เราเราคุยกันถึงเรื่องราวของเรื่องส่วนตัวไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็รวมถึงเพลงล่าสุดด้วยนะคะเอ่อรู้สึกว่าหายจากการร้องเพลงไปนานแล้วกลับมาร้องใหม่แล้วมีการแบบว่าต้องรื้อฟื้นในเรื่องของการร้องเพลงอีกไหมคะ
ค่ะก็สำหรับตัวสุนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีผลงานเพลงออกมานะคะแต่สุยังฝึกฝนแล้วก็หมั่นร้องเพลงอยู่ประจำฝึกฝนในเสียงอยู่ประจำค่ะ
ค่ะ อืมก็ยังคงแบบว่าร้องอยู่ใช่ไหมฝึก อืมวิธีการฝึกนี่ยังไงอะคะบอกได้ไหม
ก็อ่าไปคาราโอเกะบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้องที่บ้านบ้างก็เปล่งเสียงออกมา
อื ม
<humming> อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย
คือวอร์มวอร์มให้มันแบบว่าให้มันรู้สึกอุ่นเครื่องตลอดใช่ไหมอืมนะคะ
วอร์มเสียงตลอดเวลา ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะมาเห็นบอกว่าเซ็กซี่ขนาดนี้เนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับดีที่เราเปลี่ยนลุคมาเป็นแบบเซ็กซี่หลังจากที่เรามาเซอร์ไปแล้ว
ค่ะก็กระแสตอบรับนะคะถ้าสำหรับกับในกลุ่มบางคนก็จะชอบความเซ็กซี่ผู้หญิงเซ็กซี่อะไรเงี้ยก็สวยดีมีเสน่ห์ดีหรือบางคนก็อาจจะแบบว่าแรงไปแรงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุพยายามที่จะเป็นกลางที่กลางที่สุดไม่ไม่ถึงว่าเซอร์แล้วก็พยายามเป็นตัวเองอะค่ะ
อืม อืม อืม
เนี่ยแหละเป็นตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะเป็นตัวเองและเป็นตัวเองแบบนี้เนี่ยอยากจะถามหน่อยนะคะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเซ็กซี่ไหมคือแบบว่าตอบได้เต็มที่เลยเซ็กซี่ได้นะ
สุ มีคนมีคนบอกว่าสุเซ็กซี่แต่ว่าแต่สุ
อืมเราก็มองว่าสู่เซ็กซี่นะ
หนูหนูไม่ได้คิดว่าเซ็กซี่นะอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเองชอบแบบนี้ไม่อยากขัดใจตัวเองอยากเป็นยังไงแล้วก็เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คนอื่นเขาก็เลยมองว่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะคะเห็นบอกว่าเอ่อมีถ่ายแบบด้วยล่าสุดเลยนะคะ
ถ่ายแบบเซ็กซี่
ก็คือลงนิตยสาร
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้นเซ็กซี่เลยค่ะ
ของของของอะไรคะ
อ่าก็มีที่ผ่านมามีซูนะคะสยามบันเทิงนะคะต่อไปก็เล่มที่จะวางก็จะเป็นแม็กซิม
อื
แม็กซิม
ม งานเยอะใช่เล่นเลยนะคะสาวสวยคนนี้นะคะนอกจากการถ่ายแบบแล้วมีซิทคอมด้วยเห็นบอกเมื่อสักครู่นี้กระซิบบอกเรามา
อา ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้มีซิตคอมเป็นข่าวนะคะ
เรื่องอะไรคะ
ซิตคอมเป็นข่าวเพิ่งไปถ่ายมา น่าจะ on air เร็วๆนี้นะคะ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า
ช่องไหนเอ่ย
ช่อง สาม นะคะ ตอนห้าทุ่มเป็นข่าวค่ะ
ช่องสามห้าทุ่ม
ซิตคอมอะค่ะ
อืมนะคะเล่นคือรับบทเป็นเป็นอะไรเอ่ย
เป็นน้องออย เป็นรับเชิญเป็นน้องออยนะคะ
อ๋อเป็นรับเชิญ
ชื่อน้องออยนะคะในบท
คือเป็นครั้งแรกในการแสดงซิทคอมหรือเปล่าคะ
เซ็กซี่อีกแล้ว
เซ็กซี่อีกแล้วเหรอคะ
ให้ไปเล่นเซ็กซี่ เป็นสาวสวยเซ็กซี่อีกแล้วนะคะ เป็นชื่อน้องออยนะคะ แล้วก็แต่ว่าก็โอเคอะค่ะ สุรับได้ไม่ได้เซ็กซี่มากอะไรขนาดนั้นแบบน่ารักน่ารักเซ็กซี่น่ารักค่ะ
อืม เบบี้เซ็กซี่นะคะเป็นยังไงบ้างคะยากไหมคะการแสดงละครซิทคอมเป็นครั้งแรกหรือเปล่าเอ่ย
อ่าฮะอ่า ก็ ก็เคยเล่นละครเล่นหนังภาพยนตร์อะไรอยู่มาอยู่บ้าง
ค่ะ
นะคะที่ห่างหายไป ก็ถามว่ายากไหมในตอนนั้นก็มันก็จะแบบไม่ธรรมชาติสักทีเดียวเหมือนตัวเองเป็นนักแสดงเลยอะไรเงี้ยคนเราอ่ามันก็ต้องมีฝึกฝนแล้วก็อ่ามันอาจจะดูไม่ธรรมชาติ
อืม
อาจจะดูไม่แบบว่ายังไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เล่นได้
อืมก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆนะคะเอาล่ะนอกเหนือจากการที่เอ่อเล่นละครแล้วถ่ายแบบเซ็กซี่ไปแล้วนะคะเห็นบอกว่าก็ชอบร้องเพลงด้วยนะคะแล้วก็เอ่อมีอย่างอื่นไหมคะที่ที่สุแบบว่าอยากจะทำอีกนอกเหนือจากเรื่องของวงการบันเทิงอาจจะเป็นธุรกิจเป็นอะไรที่แบบเสริมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ ก็ตอนนี้ก็มองๆไว้อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ชีวิตชีวิตของเราเนี่ยมันยังอยู่ต้องกับการทำงานวงการบันเทิง
อืมค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่สุบอกสุชอบร้องเพลง การร้องเพลงเนี่ยสุรักที่สุดแล้วนะคะ เพราะตั้งโตมาก็ชอบร้องเพลง ชอบร้องเพลงมากๆ แล้วก็ได้มาเป็นศิลปินก็ดีใจค่ะ
อืมนะคะจนมาถึงวันนี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่วงการมากี่ปีแล้วคะรวมทั้งหมดเลย
อ๋อสิบสิบสิบปีได้อะสิบกว่า
สิบกว่าปีเลยนะ
สิบ สิบสิบสองถ้าเพราะตอนนั้นสุสุเริ่มเข้ามาร้องเพลงกับ อาร์ เอส เนี่ยตอนอายุสิบสี่
อืม
เริ่มเริ่มร้องไกด์นะคะ เริ่มร้องไกด์ร้องคอรัสประกอบละครภาพยนตร์เล็กๆน้อยๆก็ร้องอะค่ะ วี ซี ดี อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ร้องหมดเพราะหนูชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ร้องแต่เด็กอะค่ะตั้งแต่อายุสิบสี่
นะคะ ก็แสดงว่าคือทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะใช่ค่ะตอนนี้ยี่สิบสี่
นะคะ
สิบปีเนาะ
สิบปีสิบปีนะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงมาถึงสิบปีเต็มๆเลยนะคะ
สิบปีสิบปีสิบปีค่ะ ค่ะ
ได้อะไรบ้างจากวงการเพลงนี้นะคะ
อ่าได้ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ในสิ่งที่เรารักอะค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูเป็นที่บอกว่าสุชอบวงการบันเทิง รักการร้องเพลง แล้วสุก็ได้ทำ แล้วสุก็สุโชคดีที่ได้ทำในสิ่งตัวเองรัก เพราะว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าสุได้ทำในสิ่งตัวเองรัก สุก็ดีใจค่ะ
อืมนะคะเห็นบอกว่าเอ่อปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดดอกหญ้าไปหนึ่งเดือนแล้วกระแสตอบรับเพลงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ ก็มันเหมือนยังค่อยๆค่อยๆอยู่อะค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เพราะว่า ใช่ค่ะ เพราะว่าเพิ่งปล่อยออกมาไม่ถึงเดือน
อืม
ก็สำหรับอ่ารายการ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะสุก็ ถือว่าเป็นคลื่นต้นๆนะคะที่สุได้มาเยี่ยมมาเยือนนะคะได้เริ่มมาโปรโมทโชว์ตัวกันให้ได้รู้จักหน้าสุชาดาว่าตอนนี้นะสุโตแล้วเปลี่ยนไปแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะก็เพิ่งมาเป็นแรกๆเลยค่ะยังต้องเดินสายโปรโมทอีกเยอะเลยค่ะ
อื ม อืมนะคะก็เป็นเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะสู้ต่อไปนะคะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ สู้ต่อไป <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เห็นบอกว่าเอ่อร้องเพลงดอกหญ้าเนี่ยนะคะใช้เวลาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ก็ ใช้เวลาการร้องเพลงก็ไม่นานแต่ว่าคิดคอนเซ็ปต์ค่อนข้างนาน
อืมแล้วคอนเซปต์นี้เราเอามาจากไหนคะอยากรู้จังเลย
ว่าจะออก ก็จากโปรดิวเซอร์แล้วก็สุเล่าให้เขาฟังว่าแต่ว่ามันไม่ได้ไปสักทีเดียวนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะก็เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะสุเคยมีความรัก
อื
ยังไงผ่านยังไงมาพยายามที่จะแต่งให้เป็นตัวเองมากที่สุดอะค่ะ
ม ก็คือประสบการณ์จริงเลยว่างั้นหรือเปล่า <laughs>
ก็ไม่ถึงกันแต่ว่าเพลงดอกหญ้าเนี่ยค่ะมันจะเป็นออกเป็นแนวว่าโอ้โหเราไม่คู่ควรกับเขาสุไม่ใช่ไม่คู่ควรขนาดนั้นอะไร
อ๋อ
<laughs> ก็ยังพอ
ก็มีแบบกลิ่นอายของตัวเราบ้างอะไรบ้างจินตนาการบ้าง
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าประมาณเหมือนหกสิบสี่สิบเป็นตัวสุสักหกสิบอีกสี่สิบก็อาจจะเป็นเสริมเติมแต่งเพื่อความไพเราะของเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วดนตรีก็เป็นป๊อปร็อกด้วย
ป๊อป เป็นป๊อปเพื่อชีวิต
เอาป๊อปเพื่อชีวิตแล้วชุดที่ผ่านมาล่ะคะเป็นแนวไหนเอ่ยคล้ายๆกัน
คล้ายๆอ่าเป็นป๊อปเป็นป๊อปเพื่อชีวิตเหมือนกันเลยค่ะอกหักเรื่องคำคำ
อืม ถ้างั้นก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่ในการที่จะต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อืมนะคะพูดถึงศิลปินต้นแบบบ้างดีกว่านะคะอยู่ในวงการมาถึงสิบปีเต็มๆก็ต้องมีบ้างละนะคะไอดอลในดวงใจของเรา
ค่ะ
ในเรื่องของการร้องเพลง
เรื่องของการร้องเพลงนะคะก็อย่าง อย่างตัวสุเนี่ยสุชอบเอ่อพี่หญิงทิติการ เพราะว่าพี่เขาเสียงเพราะเสียงเขาดีมาก
อืม เสียงเขาแบบว่ามีเสน่ห์มาก
ใช่
เป็นแบบว่าเป็นนักร้องที่หาตัวจับยากมากเลยนะ
สุชอบพี่เขามาก พี่หญิงทิติการนะคะชอบน้ำเสียง
ชอบชอบเพลงไหนของพี่หญิงมากที่สุดคะ
เอ่อชอบเพลง กอดฉันให้นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาเอามาร้องใหม่อะค่ะ
โอ้ยเพราะ อืม
ต้นฉบับอ่าหนูก็ชอบอะค่ะพี่วารุณีสุขสวัสดิ์นะคะหนูก็ชอบ
อ๋อใช่เป็นเพลงเก่าของวารุณีพี่หญิงก็เอามา
อ่า
cover ใหม่นั่นเองนะคะเอาล่ะและนี่คือบางส่วนนะคะยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมนะคะเรื่องราวยังไม่เจาะลึกเลยเดี๋ยวช่วงหน้านี้ลึกกว่านี้อีกนะคะมาลึกถึงหัวใจกันเลยดีกว่านะคะว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยมีใครดูแลหัวใจหรือยังนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยติดตามชมในเบรกหน้ากับธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีเบรกกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ใช่ค่ะ
กินเจเพียงหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดอยู่ไม่สูญสิ้น สิบสี่ ตุลาคม สมาทานศีลไหว้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมสามปาง ร่วมพิธีกรรมณมูลนิธิอุบลรังสีจุฬามณี สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางทิเบตปราบมารให้ลาภ ชมความงดงามวัดหนองหอยราชบุรี เจ้าแม่กวนอิมปางนั่งสมาธิองค์ใหญ่ที่สุดความศักดิ์สิทธิ์แห่งศรัทธา วัดศรีมหาโพธิ์ เจ้าแม่กวนอิมปางประธาน บันดาลความสำเร็จนำมาสู่ตัวเองและครอบครัว สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ สมาชิกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท บุคคลทั่วไป หนึ่งพันสองร้อย บาท โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ อิ่มบุญอิ่มตาสำราญใจภายในวันเดียว เที่ยวไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ใครมีความโสดเรามีความสนุก